ครับหลังจากที่เราไล่ต้นไม้ต้นแรกมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลซึ่งจะมีแพ็กเกจ ให้พร้อมใช้ไว้อยู่นะครับแล้วก็เราก็กดปุ่ม Kickstart Interactive Section ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นต้นไม้ตรงนี้นะครับก็จะเห็นแสงเงาแสงเงาตัวนี้ก็เกิดจากตำแหน่งของพระอาทิตย์นะครับเราไปที่ Display นะครับปุ่ม Display ตรงนี้นะครับกด Light นะครับโชว์ Light ขึ้นมา สำหรับไฟดวงนี้ก็คือเป็นพระอาทิตย์ที่เราใส่เข้ามาเพื่อให้ได้แสงเงาตกกระทบลงไปบนรูปถ่ายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากตัวงานแล้วนะครับก็จะมี รูปถ่าย ตัวนี้มานะครับรูปถ่ายอันนี้นะครับ แล้วเราก็ จัดแสงแล้ววางลงไปในวิวแล้วก็จะสังเกตว่าจะมีต้นไม้อยู่นะครับแล้วก็มีคนอยู่ ครับเดี๋ยวเราจะใส่ต้นไม้ไปแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราจะวาง landscape แล้วก็ลบ คนออกไปนะครับเพื่อให้ได้แล้วก็วางจัดวางหญ้าลงไปทีนี้เรามาเพิ่มต้นไม้กันครับ ก็คือเราจะ Copy ต้นไม้ต้นนี้เพื่อให้ได้ตามแบบแปลนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาที่ตรงต้นไม้นะครับแล้วก็ edit clone นะครับ clone เราใช้เป็นแบบ Copy ธรรมดานะครับสังเกตเดินพอเรา Copy ไปปุ๊บเขาจะอัปเดต real time ทันทีแล้วเราก็เอามาวาง นะครับ ก็จัดต้นไม้ไป ในลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เวลานิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดต ชัดเจนให้เรานะครับหรือว่าเราจะไปวาง นะครับหรือว่าเราจะไปวางไว้ตรง ริมรั้วตัวนี้โมเดลตรงนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อ การกำหนดทิศทางของแสงและเงาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวโมเดลเราจะใช้เป็นรูปภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเสาตัวนี้ที่ตั้งมาเพื่อตั้งมุมมองนะครับทีนี้ผมจะ Copy ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ กด Edit Clone นะครับ Copy ไปวาง ไว้ข้างหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งไปอยู่ตรงหน้า แบบเรียลไทม์ทันใจ นะครับ ครับหลังจากที่เราไล่ต้นไม้ต้นแรกมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลซึ่งจะมีแพ็กเกจ ให้พร้อมใช้ไว้อยู่นะครับแล้วก็เราก็กดปุ่ม Kickstart Interactive Section ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นต้นไม้ตรงนี้นะครับก็จะเห็นแสงเงาแสงเงาตัวนี้ก็เกิดจากตำแหน่งของพระอาทิตย์นะครับเราไปที่ Display นะครับปุ่ม Display ตรงนี้นะครับกด Light นะครับโชว์ Light ขึ้นมา สำหรับไฟดวงนี้ก็คือเป็นพระอาทิตย์ที่เราใส่เข้ามาเพื่อให้ได้แสงเงาตกกระทบลงไปบนรูปถ่ายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากตัวงานแล้วนะครับก็จะมี รูปถ่าย ตัวนี้มานะครับ รูปถ่ายอันนี้นะครับ แล้วเราก็ จัดแสงแล้ววางลงไปในวิว แล้วก็จะสังเกตว่าจะมีต้นไม้อยู่นะครับ แล้วก็มีคนอยู่ ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นไม้ไปแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราจะวาง landscape แล้วก็ลบ คนออกไปนะครับ เพื่อให้ได้แล้วก็วางจัดวางหญ้าลงไป ทีนี้เรามาเพิ่มต้นไม้กันครับ ก็คือเราจะ Copy ต้นไม้ต้นนี้เพื่อให้ได้ตามแบบแปลนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาที่ตรงต้นไม้นะครับ แล้วก็ edit clone นะครับ clone เราใช้เป็นแบบ Copy ธรรมดานะครับ สังเกตเดินพอเรา Copy ไปปุ๊บเขาจะอัปเดต real time ทันที แล้วเราก็เอามาวาง นะครับ ก็จัดต้นไม้ไป ในลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เวลานิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะอัปเดต ชัดเจนให้เรานะครับ หรือว่าเราจะไปวาง นะครับ หรือว่าเราจะไปวางไว้ตรง ริมรั้ว ตัวนี้โมเดลตรงนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อ การกำหนดทิศทางของแสงและเงาเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวโมเดลเราจะใช้เป็นรูปภาพนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเสาตัวนี้ที่ตั้งมาเพื่อตั้งมุมมองนะครับทีนี้ผมจะ Copy ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ กด Edit Clone นะครับ Copy ไปวาง ไว้ข้างหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งไปอยู่ตรงหน้า แบบเรียลไทม์ทันใจ นะครับ